สวัสดีทุกท่านนะครับ ขออนุญาตมา ประชาสัมพันธ์นะครับคอร์สเรียนโหราศาสตร์ออนไลน์บนกลุ่มปิด เฟสบุ๊ค นะครับนำคอร์สเก่าที่บันทึกไว้แล้วนะมาจัดส่วนลดในเดือนกรกฎาคม 2565 กันนะครับ คอร์สที่ร่วมรายการทั้งหมดจะมีอยู่ 22 คอร์สนะครับราคาเต็มทุกคอร์สจะอยู่ที่คอร์สละ 3,499 บาท นี่คือราคาที่ตั้งไว้นะครับคอร์สละ 3,499 บาทนำมาจัดส่วนลดทั้ง 22 คอร์สนะครับดังต่อไปนี้นะครับคอร์สอ่านดวงเป็นภายใน 18 ชั่วโมงนะครับลดเหลือ 899 บาทคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ นำ พื้นฐานดวงชะตาการพยากรณ์ดวงจรและเทคนิคต่างๆนะครับมาสอนมาแชร์เป็นคอร์สแรกที่บันทึกนะครับเนื้อหาในวิดีโอนี้ 18 ชั่วโมงถือว่าคุ้มค่ามากนะครับลดเหลือ 899 บาท คอร์สที่ 2 กรณีศึกษาจากเหตุการณ์จริง EP 1 นะครับคอร์สที่ 3 คอร์สที่ 4 คอร์สที่ 5 จะเป็นภาคต่อนะครับ EP 2 EP 3 EP 4 กรณีศึกษาจากเหตุการณ์จริงจะเป็นการนำดวงตัวอย่างมาสอนนะครับบอกเหตุผลในความเป็นไปของดวงนั้นโดยใช้กฎเกณฑ์ของโหราศาสตร์ที่เราเรียนมานะครับทั้ง 4 คอร์สนะครับ EP 1 ถึง EP 4 เนี่ยอาจจะลดเหลือ 699 เท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าพอสมควรนะครับคอร์สที่ 6 จะเป็นเทคนิคการทำนายดวงจรท่านไหนที่ยังไม่เก่งนะครับหรือยังไม่ได้มีเทคนิคมากพอในการพยากรณ์ดวงจรคือเหตุการณ์ย้อนหลังเหตุการณ์ปัจจุบันและเหตุการณ์ในอนาคตนะครับเรียนรู้ได้ในคอร์สนี้นะครับลดเหลือ 799 บาทคอร์สที่ 7 เป็นทักษะพยากรณ์นะครับทักษะพยากรณ์ก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่สามารถที่จะนำมา mix มาประกอบกับโหราศาสตร์ไทยได้อย่างลงตัวเหมือนกันนะครับทักษะเดิมทักษะจรเป็นยังไงนำทักษะเข้ากับดวงทำนายลักษณะแบบไหนนะครับคอร์สนี้มีคำตอบนะลดเหลือ 799 บาทเท่านั้นเองนะครับ คอร์สที่8นะครับเทคนิคการพยากรณ์ดาวเกษตร2เรือนนะก็คอร์สนี้เป็นโหราศาสตร์ไทยระบบหมอทวันนะครับ ดาวอังคารดาวพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์นะมีบ้าน2หลังและหลักการแยกนะครับว่ากรณีที่ดาวมีบ้าน2หลังมีหลักการยังไงนะครับข้อนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันลดเหลือ 999 บาท ข้อที่ 9 เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาผสมนักษัตริย์ฤกษ์นะครับทั้ง 27 กลุ่มนะครับหรือแบ่งย่อยๆออกมาเป็น 9 หมวดนะก็คอร์สนี้ก็ถือว่าเป็นคอร์สโหราศาสตร์ระดับสูงอีกคอร์สหนึ่งที่ถ้าท่านไหนสนใจจะต่อยอดการเรียนรู้ให้สูงขึ้นนะครับแนะนำคอร์สที่ 9 คอร์สนี้เป็นภาพพยากรณ์ดวงเดิมลดเหลือ 1,099 บาทนะครับคอร์สที่ 10 เป็นชันสาจรโหราศาสตร์ไทยระบบหมอทวันก็ระบบนี้ไม่ใช้ทักษะนะครับใช้ 3ลัคนาใช้ ดาวตรีเทพนะครับดาวตรีเทพดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวราหูนะครับมาหาจุดพยากรณ์ใหญ่ในขวบปีนั้นๆลดเหลือ 1,099 บาทนะครับคอร์สที่11เป็นคอร์สคาดเคราะห์ในดวงชะตาและการแก้เคล็ดตามแนวทางของดวงดาวคอร์สนี้ลดเหลือ 1,299 บาทนะครับนักโหราศาสตร์ท่านไหนที่ยังไม่รู้แนวทางในการที่จะแก้ดวงให้ลูกค้านะครับบอกวิธีการไปทำบุญทำยังไงเพื่อที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับคอร์สที่11นี้ก็มีความ น่าสนใจที่อยากจะแนะนำนะครับคอร์สที่12นะครับโหราศาสตร์ไทยระบบธาตุลดเหลือ 1,399 บาท13เนี่ยจะเป็นเทคนิคการพยากรณ์และเกร็ดโหราศาสตร์ไทยคอร์สนี้ก็จะเป็นพวกเทคนิคต่างๆนะครับลดเหลือ799 บาทกุญแจโหรลดเหลือ999คอร์สนี้ก็คล้ายๆกันครับแต่จะเป็นเทคนิคในการพยากรณ์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับหลักการตั้งชื่อตามแนวทางของหมอถวันลดเหลือ899 บาทนะครับในคอร์สที่15นี้จะเป็นการตั้งชื่อโดยการใช้ดาวที่โดดเด่นในดวงชะตาของคนแต่ละคนมาตั้งนะครับไม่ใช่ว่าชื่อใครก็ใช้ได้เราต้องดูที่ดวงชะตาของคนคนนั้นด้วยว่าเหมาะหรือไม่ในการใช้ชื่อใดๆก็แล้วแต่นะครับ16จะเป็นเรื่องของดวงยามโหรทายหนูนะครับจับยามสามตานะครับเหลือ799 บาท18จะเป็นเรื่องของความรักการพยากรณ์ความรักและการสมพงษ์คู่ ก็ลดเหลือ799 บาท18 19จะเป็นโหราสตอรี่1และ2นะครับลดเหลือคอร์สละ699อันนี้จะออกแนวอารมณ์ประมาณว่าเหมือนเอาดวงตัวอย่างมาวิเคราะห์คล้ายๆกันกับกรณีศึกษาจากเหตุการณ์จริง EP 1-4 นั่นแหละครับแต่ก็จะแยกออกมาเป็นอีก2คอร์สนะครับ21เป็นนวังจักรพยากรณ์ EP 1พยากรณ์ดวงชะตาเดิมใครที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องนวังจักรแนะนำคอร์สนี้เหลือ999นะครับคอร์สที่21บันได40ขั้นของการเป็นโหรลดเหลือ 1,099 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นบทย่อของคอร์สที่1นะครับคือคอร์สอ่านดวงเป็นภายใน18ชั่วโมงนี้ก็จะเป็นแบบฉบับที่เร่งรัดนะครับ22นะครับจะเป็นโหราศาสตร์ไทยกับดวงชะตาบุคคลสำคัญของโลกนะครับลดเหลือ 1,199 บาทนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นนวังจักรและหลักการใช้หมวดฤกษ์พยากรณ์ดวงจรลดเหลือ 1,499 บาทนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับตามช่องทางโอเคยังไม่หมดนะครับมีของแถมให้ด้วยนะครับพิเศษนะครับภายในเดือนกรกฎาคมนี้ซื้อ2คอร์สแถม1คอร์สนะครับซื้อ3คอร์สแถม2คอร์สและแถมหนังสือให้1เล่มด้วยซื้อ5คอร์สแถม3คอร์สแถมหนังสือให้2เล่มนะครับหรือจะซื้อ8คอร์สแถม5คอร์สแถมหนังสือ3เล่มสามารถเลือกคอร์สราคาต่ำที่สุดนะครับโดยสามารถที่จะเลือกราคาสูงสุดเป็นของแถมได้ นะครับหนังสือที่นำมาจัดนะครับในโปรโมชั่นก็คือหนังสือ3เล่มนี้คือสูตรสำเร็จนวังจักรนะครับโหราศาสตร์ไทยฉบับเร่งรัดเล่ม1ภาคพื้นฐานและพยากรณ์ดวงเดิมแล้วก็โหราศาสตร์ไทยฉบับเร่งรัดเล่ม2ภาคพยากรณ์ดวงจรและกฎเกณฑ์โหราศาสตร์ไทยนะครับหน้าปกทุกเล่มเล่มละ599 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับสนใจติดต่อครูโอนะตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนี้ให้นะครับขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ